รศัพท์ด้วยเมื่อกี้เนี่ยคือใครกันเธออยากจะไปกินหม้อไฟที่บ้านผู้จัดการด้วยอย่างนั้นหรือ นางเอกก็เลยรู้ว่าผู้กำกับเนี่ยแอบฟังเธอคุยครับ ก็เลยสวนไปว่าขอโทษที่ลามปามนะคะแต่ชีวิตส่วนตัวของฉันฉันจะคุยกับใครก็ได้ไม่เกี่ยวกับคุณนะ ผู้กำกับได้ยินแบบนี้ก็เลยทวงบุญคุณว่าที่นางเอกดังขึ้นมาได้เนี่ยเป็นเพราะตัวเองแท้ๆแถมเรื่องงานก็ยังไม่ได้เรื่องแต่เรื่องรักนี่เก่งเชียวนะ นางเอกก็เลยสวนกลับไปว่า ฉันไม่ใช่คนที่จะเอาเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวมาปนกันอยู่แล้วค่ะ ฉันต้องไปแล้วค่ะขอตัวนะ และนางเอกก็เดินออกไปแต่ระหว่างคุยกับนางเอกเนี่ยไอ้ตาผู้กำกับก็มองด้วยสายตาแปลกๆอีกต่างหากครับ และหนังก็ตัดมาหลังจากถ่ายทำเสร็จ นางเอกและทีมงานก็รีบวิ่งเข้ามาเพื่อหลบหิมะพอเข้ามาข้างในไอ้ตาผู้กำกับก็เดินเข้ามาแล้วก็บ่นนางเอกว่าที่ถ่ายเมื่อกี้เนี่ยมันอะไรกันพูดไม่รู้เรื่องเลยนะนางเอกก็เลยแก้ตัวว่ามันเป็นเพราะสภาพอากาศเนี่ยมันหนาวสุดๆไปเลยนี่คะ ผู้กำกับก็บอกว่าไม่ต้องมาแก้ตัวเลยคนที่ต้องคอยรับหน้ากับเบื้องบนและสปอนเซอร์น่ะมันคือฉันและยังขู่นางเอกต่ออีกว่าเห็นว่าทั้งสาวทั้งสวยเลยให้มาเป็นผู้ประกาศข่าวก็เถอะแต่ถ้ามีความสามารถแค่นี้ครั้งหน้าคงจะให้